สวัสดีครับ ผมชื่อบุญธวัช กุดวงแก้วนะครับ พี่น้องในคริสตจักรเรียกผมว่าเบิร์ด ปัจจุบันผมรับใช้พระเจ้าเป็นหัวหน้าแคร์อยู่ในคริสตจักรแห่งพันธสัญญาสุวรรณภูมิ และดำเนินธุรกิจส่วนตัว และได้มีส่วนในงานรับใช้พระเจ้าในต่างจังหวัดในอีสานใต้และสปป.ลาว พระเจ้านำผมให้ได้มีส่วนร่วมในการรับใช้ ช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาได้มีชาวลาวเข้ามาเชื่อพระเจ้าในคริสตจักรคนหนึ่ง เธอเป็นคนแขวงสาละวัน ประเทศสปป.ลาว แต่ว่าได้มาทำงานอยู่ในกรุงเทพ หลังจากนั้นสามปีผมก็ได้แต่งงานกับเธอ ขอบคุณพระเจ้าครับ ภรรยาของผมเนี่ยมีภาระใจกับครอบครัว อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาเชื่อพระเจ้า เราได้เดินทางกลับไปบ้านในบางครั้งเนี่ยเราก็จะประกาศกับพ่อแม่กับพี่น้องตลอด และในช่วงที่เราได้เดินทางกลับบ้านไปเนี่ยก็ได้มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เดินทางไปร่วมกับเราด้วย ซึ่งครอบครัวนั้นนะก็เป็นครอบครัวแรกเลย ได้มาเชื่อพระเจ้ากับเรา และในที่สุดเขาก็ได้มาเป็นทีมงานร่วมกับเรา และทุกครั้งที่ผมเดินทางกลับบ้านไปกับภรรยา ก็จะมีคนป่วย คนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมาขอเชื่อพระเจ้าในในทุกๆครั้งที่ผมไป บางทีผมก็พาทีมงานพาอาจารย์จากที่กรุงเทพไป เขาก็จะมีคนเดินทางมาขอเชื่อพระเจ้า กลางค่ำกลางคืนก็ยังมีคนมาขอเชื่อพระเจ้า เมื่อมีคนมาเชื่อพระเจ้ามากขึ้น พ่อของภรรยาก็เริ่มต่อต้าน เพราะว่ากลัวว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหรือเพื่อนบ้านเนี่ยจะมาไล่ออกจากหมู่บ้าน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาจดชื่อคริสเตียนทุกคนเลยแม่ของภรรยาเนี่ยก็เริ่มแบบมีความกลัว และทุกครั้งที่แม่ของภรรยามีความกลัวเนี่ย แม่ก็จะโทรมาหาภรรยา และภรรยาก็จะใช้พระคำพระเจ้าเนี่ยหนุนใจแม่ จนแม่เนี่ยมีความเชื่อและมีความมั่นใจในพระเจ้า พระเจ้าได้ทรงนำให้ผมกับภรรยาเนี่ยได้เจอกับพี่น้องคริสเตียนอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เป็นคนลาวด้วยกัน แต่มาทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็พอคุยไปคุยมาก็เพิ่งรู้ว่าพี่น้องคริสเตียนท่านนี้ก็คือเป็นญาติญาติห่างๆของภรรยานั่นเอง ทำให้เราเนี่ยได้รวมกลุ่มกันนะครับในการไปทำพันธกิจที่สารวัน ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยผมได้มีโอกาสไปพันธกิจเนี่ยประมาณปีละสองครั้ง ผมกับภรรยาเนี่ยรู้สึกอยากให้ ในหมู่บ้านมีคนมาเชื่อทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ ส่วนตัวผมผมได้ระลึกถึงพระคำพระเจ้าที่หนุนใจผมมาตลอดในพระธรรมโยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่สามได้กล่าวไว้ว่า ทุกๆถิ่นที่ฝ่าเท้าของเจ้าทั้งหลายเหยียบลง เราได้มอบไว้กับเจ้าทั้งหลาย ดังที่เราได้สัญญาไว้กับโมเสส แต่ที่นั่นเนี่ยยังขาดผู้นำกลุ่มพันธกิจ ผมกับภรรยาจึงอธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยทรงอวยพร ในคำอธิษฐาน พระเจ้าได้ ส่งผู้นำที่อยู่ในเมืองสารวันเนี่ยได้เข้าไปเยี่ยมเยียนพี่น้อง ได้เข้าไปสั่งสอนเทศนาบ้างเป็นบางครั้งบางคราว เมื่อพี่น้องมีปัญหาเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง เขาก็จะเข้าไปขอคำปรึกษาจากผู้นำท่านนี้ พี่น้องที่นั่น อยู่กันโดยอาศัยความเชื่อมากๆนะครับเขาได้จัดอธิษฐานจัดนมัสการกันเองนะครับแล้วก็มีผู้เชื่อเนี่ยมาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมีคนป่วยคนป่วยก็ได้รับการรักษานะครับมีคนเสียสติมาเราก็อธิษฐานเผื่อ และเมื่อเราอธิษฐานเผื่อ คนเสียสติก็สติก็ค่อยๆคืนมาจนทุกวันนี้เขาก็ได้มานมัสการพระเจ้าร่วมกันทุกอาทิตย์
สำหรับคนเสียสตินี้ เขาไปตัดไม้ในป่า ซึ่งป่านี้ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นป่าอาถรรพ์พอพี่เขากลับมาบ้านก็เริ่มมีอาการเหมือนผีสิง คุยไม่รู้เรื่องทะเลาะวิวาท ใครที่เข้าไปตัดไม้ในป่านี้ก็มีอาการเหมือนเหมือนกันครับ พ่อของเขาหาวิธีรักษา แต่ก็ไม่หายสักที พอดีมีพี่น้องคริสเตียนท่านหนึ่ง มาประกาศเรื่องราวของพระเจ้า และวางมืออธิษฐาน พี่เขาก็เริ่มมีอาการดีขึ้น และด้วยเหตุนี้ ถึงทำให้มีคนมาเชื่อพระเจ้ามากขึ้นครับ
ปัจจุบันแม่พี่สาวและญาติของภรรยาเนี่ยได้มาเชื่อพระเจ้าหลายคน แล้วก็พ่อของภรรยาเนี่ยที่ต่อต้านด้วยเหตุที่ว่ามีคนยืนหยัดในความเชื่อตอนนี้พ่อของภรรยาเนี่ยก็เลิกต่อต้านแล้ว จากการที่เรามีการข่มเหงเกิดขึ้นเนี่ยณตอนนี้มีคนมาเชื่อพระเจ้ากับเรา เกือบสามสิบคนแล้ว ผมขอบคุณพระเจ้ามากครับ ที่พระเจ้าอวยพรให้เห็นการเกิดผล มากขึ้นเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี และไม่เพียงเท่านั้น พี่น้องจำนวนหนึ่งก็จะมาร่วมค่ายกับเราในทุกๆปี ผมอยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านเมื่อพูดถึงงานพันธกิจฟังดูแล้วอาจจะดูไกลตัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยงานพันธกิจไม่ได้อยู่ไกลจากตัวเราเลยจริงๆ แล้วมันเริ่มจากคนที่เรารักญาติที่เรารักทุกๆคนที่อยู่ข้างๆเราและเราอยากให้เขาได้รู้จักพระเจ้า อยากให้เขาได้รับชีวิตนิรันดร์ไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกลพระเจ้าทรงมีทางเมื่อเรามีใจ ไม่ว่าจะลาวไทยเมียนมาหรือที่อื่นๆ พระเจ้าทรงรักทุกคน และเมื่อเราอธิษฐานต่อพระองค์ พระเจ้าจะทรงรับรองเรา และพระเจ้าจะอยู่เคียงข้างเรา พันธกิจไม่ยากอย่างที่คิดครับ สวัสดีครับ